เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะ รักษาสัจจะ การเคารพต่อสัจจะของตนนั้น หากเราแพ้ครั้งหนึ่ง เราก็จะแพ้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่มีใครมีอำนาจในการที่จะรักษาหรือทำลายสัจจะนั้น นอกจากตัวของเราเอง ความเชื่อเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเชื่อในทางที่ถูก แต่ถ้าเชื่อในความคิดของตนเองแล้ว อันนี้ธรรมะอาจไม่เจริญ เพราะความคิดมันเป็นมายา เราต้องถอยออกมาดูมันให้ชัด อย่าให้จิตไปแนบติดอยู่กับความคิดมากเกินไป เพราะความคิดนี่แหละ มันจะใช้เราไปในทางที่ผิด หากเอาความรู้สึก สัมปชัญญะ แนบติดอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้ จากที่เคยคิด ก็ฝืนกลับมารู้อยู่กับลมหายใจแทน ทุกความสงสัยจะถูกคลี่คลาย นี่คือการเจริญสติ กิเลสกับธรรมมันก็อยู่ในใจ สติที่ฝึกไว้ดีแล้ว จะเห็นความดีดดิ้นอยู่ข้างใน ปัญญาที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานนั้น จะรักษาตนเองไม่ให้ทุกข์ หากศีล สมาธิ ปัญญาสามัคคีกันแล้ว ความจริงจะปรากฏ ขอให้เห็นทุกข์ข้างในนี้ก่อน ตราบใดที่เราไม่ทิ้งลม สภาวะทุกข์จากทางกายนั้น คือของดีสำหรับนักภาวนา ทุกข์นี่แหละจะบีบเราเข้าสู่มรรค ลมกับสติคือมรรค ทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้แหละ คือสัจจะความเป็นจริง มีสติอยู่กับลม เป็นวิมุตติ ทิ้งลมเมื่อไหร่ คือสมมุติเกิดขึ้นทันที สติเด่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิต สิ่งต่างๆ จะถูกแยกออกโดยธรรมชาติ เห็นอารมณ์ทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในอารมณ์นั้นๆ จิตจะถูกแยกยกระดับให้อยู่เหนือความสุข ความทุกข์ ความสงบ และความไม่สงบ เมื่อจิตแยกออกจากขันธ์ สติก็จะเห็นการทำงานของขันธ์ทั้งห้า อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็จะกลายเป็นผู้เฝ้าดูการทำงานของขันธ์เท่านั้น มีสติก็มีครบ ทั้งศีล สมาธิ ปัญญา ขาดสติ ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง ตกเป็นทาสของอารมณ์